คลิปนี้จะมาเล่าที่มาที่ไปและเบื้องหลังการแต่งเพลงคิดคอนเซปต์โดยเพื่อนผมนะครับ คุณเน็ตที่อยู่ที่ลอสแองเจลิสตามไปดูกัน
สวัสดีครับ ผมเน็ตนะครับ ตอนนี้อยู่ที่ลอสแองเจลิสรู้สึกดีใจมากที่ได้ร่วมงานกับคุณ Ball Pharanwat ที่จริงเราก็ร่วมงานกันมานานนานตั้งแต่ม ห้า แล้วนะครับ ตอนนี้อายุเกือบ สี่สิบ แล้ว ก็ในที่สุดก็ได้เขียนเพลงเพลงหนึ่ง ซึ่งจะปล่อยวันที่ ยี่สิบเก้า นี้ ชื่อเพลงว่า Introvert Love นะครับ Introvert Love นะครับ ตอนแรกคิดคอนเซปต์อยู่นานมาก อยากได้เป็นเพลงช้าๆ เพลงเปียโน มีเครื่องสาย สไตล์เกาหลี K-ballad นะครับ เพลงที่ผมชอบฟังอยู่ละ มุมมองความรักของเราอ่ะ ที่เคยเขียนมาเป็นมุมมองแบบเด็กๆ ซึ่งในเมื่อเราโตขึ้นเราก็อยากจะเขียนอะไรที่มันลึกซึ้งกว่านี้ ก็เลยแบบมีแมวสองตัว ตัวหนึ่งค่อนข้างไปทาง introvert ตัวหนึ่งค่อนข้างไปทาง extrovert นะครับ โอ้โห วุ่นวายมาก สมมุติว่าคน introvert หลงรักผู้หญิงคนหนึ่ง เขาจะรู้สึกยังไง เขาจะคิดยังไงกับมุมมองความรักครั้งนี้นะครับ ก็เลยเริ่มมาจากท่อนฮุกนะครับ ถ้าตกหลุมรักต้องทำยังไง เปิดด้วยคำถามไปเลย เอล่า มีอะไรจะพูดกับแฟนเพลงไหมครับ หนูเป็นแมว introvert ค่ะ หนูบอกรักคนอื่นไม่เป็น ที่จริงการแต่งเพลงยากสุดคือการคิดคอนเซปต์นะครับ แต่ที่ยากรองลงมาก็คือการเอาคอนเซปต์เนี่ยมาเขียนเป็นเนื้อเพลง ซึ่งภาษาเราก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ แต่เราอยากให้ออกมาดีที่สุดนะครับ เพลงนี้ช่วยเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ยี่สิบเก้า พฤษภาคมนี้ Introvert Love Ball Pharanwat X Net N E D นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ ผมอยู่ข้างล่างนี้นะครับ